เรามีพ่อหลายร้อยชาติ แม่ก็จะ ถ้าเอ่ยถึงชื่อตา ก็จะบอกว่าขออุทิศส่วนกุศลให้ตาบุญรอด และพ่อของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ ถ้าเอ่ยถึงแม่ประทิน ผู้เป็นมารดา ก็ขอแผ่ให้แม่ของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ ให้กับเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตาย ที่เคยผูกพันกันมาทั้งดีและไม่ดี หากเราผิดพลาดประการใดเราขอขมาลาโทษ บุญใดที่พึงมีพึงได้ในทุกๆวินาที บุญนี้จงไปช่วยเหลือเกื้อกูลท่านทั้งหลาย ทั้ง 31 ภพภูมิ หากผู้ใดมีความทุกข์ ก็ขอให้พบทางสว่างแห่งการดับทุกข์ หากผู้ใดมีความสุขขอให้มีดวงตาเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมแล้วอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้ลัดฟ้ามาพบกัน แล้วก็ส่งอีเมลเป็นระยะระยะ ตรงความรักความปรารถนาดีไปให้กับเพื่อน ร่วมโลก เพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย เวลาที่มันเผลอเพลินทวนสัญญาเก่าที่ไม่ดีของใครก็ตาม แม่ก็จะให้อภัยทาน แล้วก็บอกตัวเองว่าไม่ขอจดจำและเก็บเรื่องไม่ดีของใคร ขอล้างออกจากสัญญาใจ คือไม่จำเป็นต้องเก็บและจดจำ เพราะมันคือขยะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเรื่องไม่ดีของใครไว้ในใจ เช่นเดียวกันกับถ้าจิตมันหวนคิดถึงคนที่ดีๆ ทำความดีส่งข้อเกื้อกูลเรามาในอดีต ก็จะอธิษฐานจิต ความดีที่เราพึงมีพึงได้จงย้อนไปหาพวกเขาทั้งหลายไม่มีประมาณ ไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะปรินิพพาน มันก็เหมือนกับใจเราที่ผ่อนหนี้ความดีของเจ้าหนี้ และ ยกโทษ ให้อภัย ไม่ผูกเวร กับผู้ใด ยิ่งเราสามารถตัด อดีตทั้งดีและไม่ดีได้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้จิตเรามันเบาขึ้นเรื่อยๆ เขาเรียกว่าเหมือนน้ำที่กรองหลายชั้น มันก็จะสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆ และถ้าหากว่าน้ำมันสะอาดมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะเหมือนกับใสเหมือนกระจก เวลาที่มีอะไรผ่านมามันจะระลึกได้ง่ายและไวมาก ไม่ต้องเสียเวลาในการเพ่งดู